ครับวันนี้นะครับวันที่24เดือน ธันวาคม ครับ2516นะครับผมดีเจแม็กซ์สัณห์นะครับ วันนี้มา แนะนำนะครับการพ่นนะครับ สารบะลำไยนะครับ สวนของน้าทองนะครับน้าทองบ้านปากบองนะครับ อันนี้เป็นสวนของเพื่อนนะครับสวนนี้ก่อนพ่นสภาพก่อนพ่นนะเป็นอย่างนี้นะครับ กำลังพ่นนะครับตอนนี้ อันนั้นลงปีนองคลานกำลังพ่นนะครับ ครับสวนน้าทองนะครับผมดีเจแม็กซ์สัณห์ทีมงานฟ้าใสนะครับมาพ่นสาร เราจะพ่นแค่เตือเดียวนะครับ พ่นแค่เตือเดียววันนี้วันที่24ธันวาคมนะครับ พ่นโดยแอนนรงค์ปีนงคลาน ครับอยู่ไหนนะฮะเดี๋ยว เข้าไปดูนะเพื่อนพ่น สายถึงเนาะ สายถึงเปลือกเนาะ
สายถึง200 ปลาย
อ๋อ ส่วนนี้นะครับ ลองมาเดินชมสวนกันดูนะครับอันนี้ก่อนพ่นนะครับ ก่อนพ่นสาร ลำไยมีต้นน้อยต้นใหญ่ก็มีนะครับ เลยไปแห่งก็จะเป็น ต่งเป็นนานะครับ นี่เป็นกลางโต๊ะนะครับ มาอยู่บรรยากาศกลางตรงก็ม่วนไปอย่างนะครับมีนกมีอย่างเต็มเลยครับ <laughs> นกบินมีเสียงนกเสียง กบเสียงเขียดนะครับ <laughs> เขียดฮ้องนักก็ได้นกนักครับ ท้ายๆก็จะเป็นที่นะอันนี้กำลังเพิ่นกำลังหว่านก้านะครับ วันนี้เขาจะมาพ่นสารมาลำไยสวนนี้นะครับ มีตั้งต้นน้อยต้นใหญ่ ครับ สวนของน้าทองครับน้าทองบ้าน ปากล้องครับปากบ่องนะฮะ สวนอยู่บ้านแม่ก๊า น้าทองเปิ้นจะมี เป็นเสียทองนะครับเสียทอง ขาย ทำแค่หมูขายนะครับ เป็นต้นตำรับมาเมินแล้วนะครับแค่หมูเปิ้น ครับวันนี้ก่อนพ่นนะครับวันนี้คือพ่นวันนี้นะครับ เตียวมาแอลดูก่อน